ปาคู่ในไปก่อนแล้วกันเฮ้ยจุ๊บ โดนหนึ่งดอก สองดอกแล้วก็ ซาซึเกะโดนฆ่าซะโอ้ Sasuke ออกมาได้แล้ว โอ้โอ้ Sasuke อย่าพึ่งนะ เจ้าจะโหดเกินไปแล้วนะ Sasuke โอ้
ไม่ต้องถามว่าคุณน่ะสวยมากไหมและคุณน่ะสวยตรงไหนตกหลุมรักคุณแล้วรู้เพียงแค่นั้นอีกนานก็ยังคงคำตอบนี้แค่เพียงบังเอิญมองในตาของคุณโลกนี้ก็พันดูสดใส จะให้ทำยังไงเธอน่ารักเกิน I like everything of you baby.
สวัสดีครับผมดีมนะผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะผมวันนี้ผมก็จะมาเปิด ลัคกี้บล็อก Mix นั่นเองครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสู้กับ Sasuke นั่นเองครับผมผมก็ต้องตามหาก่อนนะครับว่าเขาอยู่ไหนนะครับ นี่ผมผมก็มีดาวกระจายแล้วก็คุณนายอีกสองอันนะครับผมเพื่อที่จะหาเขานะครับผมผมก็ทำการปีนต้นไม้หาก่อนนะครับผมจึ๊บจึ๊บ หาก่อนว่าเขาอยู่ไหนครับ เฮ้ยจึ๊บ เดี๋ยวนะเขาอยู่ไหนวะคือผมจะต้องเปิด ลัคกี้บล็อก นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็นั่นไงใช่ป่าวะน้ำเงินน้ำเงินผมว่าใช่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมชึบชึบชึบ อ่าผมผมว่าใช่แน่นอนนี่ไง Sasuke โอ้โห Sasuke ร่างหนึ่งเลยครับผมนี่ อ่าก็พลังหมัดเขานี่ คำล่ำลือมานี่คือแบบโอ้โหถ้าเกิดตัวเปล่างี้ตายแน่นอนถ้าเกิดไม่ได้ ลัคกี้บล็อก Mix นี่คือขึ้นมานี่ถือว่าตายแน่นอนนะครับแล้วก็หมัดเป็นหมัดไฟด้วยนะจักระเขานี่มีเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะอ่าเราจะต้องใช้ ลัคกี้บล็อก Mix นี่แหละ เพื่อที่จะสู้กับเขาหรือไปเผชิญหน้าเขานั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะได้ไปประลองกับเขานะครับผมก็คลิปนี้ครับผมขอสัก หนึ่งพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับDREAMKUNG กันด้วยนะครับผมแล้วก็ต่อไปอยากให้สู้กับใครก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมโอเคจัดไปนะครับก็สู้กับนารูโตะไปแล้วนะครับผมใครยังไม่ได้ดูก็ ไปย้อนไปดูกันได้นะครับ <coughs> นั่นแหละครับก็จะไม่ได้ว่าจะไม่ได้แล้วว่าชนะหรือเปล่านะเออ <laughs> แต่ก็นานมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมอนาคตผมจะสู้กับนารูโตะร่างอ่าน่าจะเป็นร่างที่แบบว่าเป็นโอคาเงะเลย ก็ว่าได้นะครับไม่แน่ก็เป็นร่างสองอะไรกันอย่างนี้ก็ว่าไป นะครับตอนนี้ผมได้เกาะมาแล้วผมท่านผู้ชมนี่โอ้โห จัดว่าเด็ดเลยนะครับนะผมจะต้องสู้กับ Sasuke ให้ชนะให้ได้นะครับผมเออโอเคจัดไป นะครับป้าบป้าบป้าบทำดาบได้ไหมได้นะครับผมนี่โอ้โห Sasuke บอกเลยว่าเจ้าต้องแพ้ข้าแน่นอนนะ Sasuke เยี่ยมไปเลย มาเราเหลืออีกสามอันเราทำอะไรดี อืมเก็บไว้ก่อนแล้วกันเออเราชิวๆอะนะน้องนะเออโหเราได้นี่มาอีกแล้วทำเกาะได้ไหม เออได้ด้วย เยี่ยม โอ้โห จี จี อี ซี ครับ นะ โอ้โห ขาดแค่อันเดียวเอง ไม่เป็นไร นี่ โอ้โห จะฟูละ เออ นะ นะ คือเปิดไม่กี่อันเองอะนะ Sasuke เดี๋ยวเราเจอ โอ้โห Sasuke บอกเลยว่าข้าเนี่ยชนะแน่นอนนะ เพราะว่าข้าได้คุไนมาจากนารูโตะมาแล้วนะ นี่คุไนกับดาวกระจายนะ เออ นารูโตะฝากให้ข้ามาสู้เองแหละนะ เออ โอเค ว่าแต่เจ้าอยู่ไหนนะ ข้าพร้อมสู้เนี่ย <laughs> ยังยังยังเรายังเปิดลัคกี้บล็อกไม่หมดครับ เออ เราจะเปิดไปจนกว่าจะลัคกี้บล็อกจะหมดนะผม เดี๋ยวเราขอเก็บคู่คุไนกับดาวกระจายก่อนนะครับ โอเค ดาวกระจายเก็บไป ดาวกระจายยักษ์เนี่ย ป้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโยนก่อน ฮึบ เอ้ย เราได้เหล็กมานะผม ไม่รู้ไปทำอะไรนะครับผม เพราะทั้งที่เราก็มีของดีแล้วนะครับผม เออ นะครับ ไป อันต่อไปเลย ปั๊บ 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 เอ้ย เฮ้ย ไหนอะดรอป โอ้ นี่ไง โห ได้เสื้อเหมือนกันเลยนะ เออ เหมือนกันเลย แต่ไม่รู้ว่านี้ต่างกันไหม ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยมันบัง โอเค เห็นละ protect อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกันเด้เลยนะครับ อืม แต่อันนี้จะดีกว่านะครับ เพราะมันบวกห้าสิบ เห็นไหม เออ นี่นี่เห็นไหม เลือดขึ้นเลยเนี่ย เลือดนี่ขึ้นเรื่อยๆนะ เออ เฮ้ย จึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ธนู เราได้ธนูเลยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราได้ อ่า Ultimate Mix Bow มาครับผม โอ้จักระผมพร้อมแล้วนะ เออ ถึงเขาจะมีได้วงแหวนยังไงก็สู้ผมไม่ได้หรอกมั้ง มั้ง <laughs> มั้งนะ เออ ยังไม่กล้ารับประกันได้นะผม เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้สู้กับเขานะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมสมมติ สมมตินะ ถ้าเกิดผมชนะ ผมก็ต้องไปสู้กับเขาร่างสองอยู่ดี ถึงจะแพ้ ถึงจะชนะ ก็เจอกันที่ร่างสอง ร่างสาม ร่างสี่ <laughs> อยู่ดีนะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยเนาะ โอเค นะ ก็เดี๋ยวอนาคตจะมีทำเอาชีวิตรอดแบบนารูโตะด้วย ใครอยากดูก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับ เออ อุ้ย เราได้ลัคกี้บ็อก ที เอ็น ที มาเสริมด้วยว่ะ เออ เราได้มาจากนารูโตะนะ นารูโตะส่งมาให้เรานะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมเปิดรัวๆครับ อ่า ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้โห จบละ งงไปหมดละตอนนี้ อันนี้คือลัคกี้ โชคดีหรือไม่โชคดี อืม มันติดลบก็คือไม่โชคดีสินะ งั้นก็ลองกับลุงนี่ โอ้โห หายไปในพริบตา <laughs> เออ ลุงเขาหายไปในพริบตาเลยนะครับผม โอ้ Sasuke อยากสู้กับมากเลยตอนนี้ ของฟูมากแล้วตอนนี้ อุ้ย อะไรเนี่ย ขนมแคนดี้ผมกินเข้าไป เลือดเราจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับ จีจีมากเลยอะ ลัคกี้บ็อกเนี่ย ยกย่องเลยนะครับ เออ โอ้โห ฟูละนะ เออ ผมบอกเลยถ้าเกิดไม่ได้เปิดลัคกี้บ็อก บี เอ็น เค อันนี้แหละคือตัวเลือกสำรองของผมนะครับ เออ มัน very very ดีมากนะครับ บอกเลย very very ดีคือจะปุ๊บ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึดเจ็บปั๊บปั๊บ อ่าโอเคก็ช่วงนี้เสียงแปลกๆหน่อยขออภัยกันด้วยนะผมเนื่องจากไม่สบายนะครับแล้วก็เป็นหวัดเป็นนู่นเป็นนี่นะครับเป็นร้อนในนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วฝากกดแชร์กันด้วยนะผมทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆ Subscribe ทุกๆกดติดตามทุกๆกดกระดิ่ง มักจะสำคัญกับผมที่สุด นะอืม ก็ขอให้ช่วยๆกันนะครับนะช่วยให้ไอ้หนุ่มคนนี้ไปถึงความฝันให้ได้นะครับเออ นะครับอุ้ยเราได้ดาบสายลุงมาเยี่ยมไปเลยนะครับแฟชชิ่งนะครับผมจัดไป นะครับป้ามาโอ้อันนี้คือถ้าเราใส่ไปมันดีมากแต่มันจะทำให้เราวิ่งไวมากแล้วก็กระโดดสูงมาก ประมาณนี้ ก็ไม่ต่างกันอะไรมากนะครับแต่อันนี้น่าจะดีกว่าเนาะอืม นั่นแหละครับโอเคเราเปิดอันต่อไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมป้าบโอ้ได้ละโอ้แป๊บนึงผมร้อนในโคตรเจ็บเลย โอ้ยร้อนในเนี่ยแหละครับตามจริงกะจะไม่อัด อัดด้วยแหละตามจริงกะจะไม่อัดคลิปละแต่คือเออนั่นแหละลงผมต้องลงทุกวันไงผมก็เลยต้องต้องเร่งตัวเองนะครับก็มีงานเร่งเข้ามาอีกโอ้ก็กดดันมากครับ อืม แบบงานโปรโมทอะไรเงี้ยก็เห็นใจกันหน่อยแล้วกันนะถ้าเห็นคลิปนี้ นะอืมไหนจะทำนู่นทำนี่อีก โอเคโอ้ผมโดนสถานะอะไรเอ่ย what what อะไร เพราะฉะนั้นไหนลองใส่นี่สิ อันนี้กับอันนี้อันไหนดีกว่า อ่าอันนี้มันจะเพิ่ม strength กับขุดไวมาให้เราใช่ปะใช่ อ๋อรู้แล้วคือเราไม่ได้กินแอปเปิลงั้นเราอย่าเพิ่งกินเลยดีกว่า นะเออถ้าเรากินไปมันจะทำให้เราแบบว่า เอฟ โอ วี นี่เราแบบ นะ <laughs> นั่นแหละไม่อยากจะพูดนะครับอ๋อ เราได้เสื้อ ไอ้นี่มาแต่ข้าไม่รู้ว่าอันไหนจะดีกว่าลองใส่นี่ไปก่อน เอ้ยเรา full นี่เลยดีกว่าเออเรา full negative เลยครับผม จัดว่าแจ่มโอ้โหได้ดาบนี่มาอีกแล้วโอ้ตุ้มตามระเบิดตุ้มตามจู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  อืม โอ้เราได้รองเท้าโอ้โหของอย่างฟูอ่ะท่านผู้ชม นะครับคือโคตรดีอ่ะนะบอกเลยว่าโคตรดี ป้าไปป้าไปป้าไปเฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไร ฮะ missing texture material น่าจะเอาไว้คราฟหรือบลาบลาได้นะครับแต่เพราะฉะนั้นเราไม่เอาแล้วนะครับของโคตรฟูนะครับผมโอ้ ไว้อีกทีนึงเออไอ้นี่นี่มันอ่ะ <coughs> นะครับ นี่มันดีจริงๆนะเออมีแอปเปิลบลาบลา ก็ให้กำลังใจพี่ได้นะครับในการคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ <coughs> ก็ สภาพร่างกายตอนนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> นะไม่ไหวแล้วจริงๆนะอยากมียอดวิวเยอะๆนะครับยอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ยอด subscribe นะก็ช่วยๆกันหน่อยโดยเฉพาะคอมเมนต์นะผมชอบอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะเอาจริงๆแต่บางอันก็ไม่ได้อ่านก็ขออภัยจริงๆแต่ถ้าวันไหนเกิดอาการที่ผมกด อ่าหัวใจก็คือผมอ่านอ่านแน่นอนนะครับอืม แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้กดก็คืออาจจะอ่านแต่ไม่ถูกใจผมหรืออาจจะแบบไม่มีอารมณ์หรืออาจจะอารมณ์เสียอะไรทำนองนั้นนะครับอืมนั่นแหละนะครับบางทีคอมเมนต์ก็ไม่สร้างสรรค์นะก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับแล้วผมได้ดาบโหดมาท่านผู้ชมป๊าบ โหนี่คือตีทีเดียว Sasuke อาจจะ สิ้นบ้องได้นะครับ <laughs> เอออาจจะได้ได้นะท่านผู้ชมอืม ก็ ไม่แน่ไม่นอนนะ Sasuke เขาโหด พอสมควรนะครับเปิดเพิ่มโอ้เราได้ดาบดีโดมา ป้าปะอืมจัดว่าแจ่มไปเลยนะครับโอ้ได้ขวานโอ้คือของโคตรดีอะนะครับเอาจริงๆ Lucky Block Mix เนี่ย เนี่ยเปิดโอ้โห ประดับประดับ ฆ่ามันฆ่ามัน วันพันแมนวันพันแมน โอเคหมดละ ป้าบลงไปเอาซะ อ่าได้เวลาสู้กับ Sasuke แล้วสินะ ดูสิ Sasuke จะสู้กับข้าได้หรือไม่นะข้าขอจัดของก่อนนะ Sasuke อันนี้คือโหดสุดอันนี้น่าจะลองมาป้าบ อย่างนี้แล้วกันอย่างนี้ อย่างนี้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  ปึ๊บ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 เรียบร้อย อืมเรามีคุณนายอีกสองอันเนี่ย น่าสนใจเราปาคุณนายไปก่อนแล้วกันเฮ้ยจุ๊บ โดนหนึ่งดอก สองดอกแล้วก็ ซาซึเกะโดนฆ่าซะโอ้โห Sasuke ออกมาได้แล้ว โอ้โอ้ Sasuke อย่าพึ่งนะ อืมเจ้าจะโหดเกินไปแล้วนะ Sasuke โอ้ Sasuke Sasuke ไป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 คุณนายฟู โอ้โหถ้าเกิดผมใช้ท่าไม่ตายนี่ Sasuke ตายแน่นอนเพราะฉะนั้นผมจะสู้เขาอย่างนี้แหละเอางี้ดีกว่าผมจะอ่อนให้เขาเดี๋ยวดิจะอ่อนให้นะเนี่ยเออเพราะเห็นว่า Sasuke เป็นร่างหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นโอ้โหเดี๋ยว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  สู้ทีเกาะกูหายขนาดนี้เลย Sasuke กูไม่อ่อนแล้ว Sasuke อยู่ไหน ฮะ Sasuke อยู่ไหน Sasuke เอ้ยนี่ไงนี่ไง Sasuke Sasuke ไปโดนอะไรมานี่ฮะ Sasuke ไปโดนอะไรมาเฮ้ยจ้ะ มานี่อือ นี่อ่ะอ่อนให้เลยอ่ะมา Sasuke เนี่ยอ่อนให้หมดเลยนะ Sasuke โอ้ ฟาก อ่ะไม่อ่อนแล้วไม่อ่อนคอให้แล้ว Sasuke โอ้โห ไม่ใช่เด็กมาคอมเมนต์พี่อย่าอ่อนนี่เขาสิ <laughs> โอเคโอเคมา เจ้า Sasuke ข้าจะไม่อ่อนให้เขาอีกเอ้ย ข้าจะไม่อ่อนให้เจ้าอีกแล้วถ้าข้าชนะรอบนี้เราเจอกันในศึกล้านตัวฮึจึบ คุณนายฮึจึบอืออืออือ ถ้าไม่ตายอุ้ยโอ้โห โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่ไงนี่ไงถ้าไม่ตายมาละมา จะกะจะเข้าอ่าจะกะเจ้าโหดนักใช่ไหมได้ เดี๋ยวเจอของข้าบ้าง ของข้ามีคุณนายจากนารูโตะนะนารูโตะทำมาซะดีเลยเล่นซะเสียเลยเออ มา ฮึจึ๊บปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ Sasuke เจ้าไปไหน ข้าบินได้นี่หว่าข้าลืม ชึบ ทำไม่ตายอือเรียบร้อย ตึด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  ตึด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 อ้าวเอาโดนเลยกู โอ้โหอ่ะโอเคผมก็เอาเป็นว่าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอโทษจริงๆที่ผมอาจจะอ่อนให้ก็เพราะว่า เพื่อเป็นการบันเทิงนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe อยากดูผมสู้กับ Sasuke อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้หรืออยากให้สู้กับใครก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันครับผมเยี่ย